สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่านและกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิตท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ เมื่อดาวิดหนีจาก ซาอูลแล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าคนแรกที่ดาวิดไปหาคือใคร สิ่งนี้น่าสนใจนะครับ ดาวิดไปหา ซามูเอลมันมีคำถามหนึ่งว่า ทำไมดาวิดไม่ไปหาพ่อหรือพี่แต่ทำไมดาวิดไปหาซามูเอลมันมีน่าคิดตรงนี้นะครับ คือณเวลานี้ ถ้าหากว่าดาวิดหนีไปเนี่ยถ้าเราเป็นซาอูลเราต้องคิดเลยว่า ถ้าดาวิดหนีไปเนี่ยคงต้องหนีไปหาพ่อกับพี่เพราะพี่ๆเขาเป็นทหารแล้วทหารเราเนี่ยย่อมปกป้องดาวิดได้ดาวิดคิดได้นะครับว่าไม่ดี นะเหตุผลที่2ดาวิดคิดว่าเขาไม่ควรหนีไปหาพ่อกับพี่เพราะว่าเมื่อซาอูลไล่ฆ่าเขา มีโอกาสนะครับเมื่อเขากลับไปบ้านซาอูลอาจจะฆ่าล้างโคตรเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นดาวิดไม่ไปหาเหตุผลที่3ดาวิดไปหาก็คือซามูเอลเหตุผลเพราะทำไมครับคงจะไปถามว่าซามูเอล ท่านเผยวจนะว่าข้าพเจ้าจะเป็นกษัตริย์นะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้านะครับโดนกษัตริย์ไล่ฆ่า ทำไมชีวิตรันทดแบบนี้ ดังนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมดาวิด วิ่ง ไปหา ซามูเอลนะครับ คงไปขอการ confirm อ่ะก็มีคนไม่ชอบอ่ะมีคนก็อยากจะเอาอกเอาใจซาอูลนะครับไปฟ้องซาอูลในเวลาเนี้ยตัวของดาวิดเนี่ยหนีไปหาซามูเอลเมื่อซาอูลรู้เข้านะครับ ซาอูลก็ส่งคนรีบไปจับกุม นะ ดาวิดเมื่อคนของซาอูลนะครับดันผ่านไปกลุ่มผู้เผยพระวจนะพี่น้องต้องเข้าใจก่อนว่าสมัยนั้นเนี่ยผู้เผยพระวจนะจะมีโรงเรียนผู้เผยพระวจนะจะมีกลุ่มผู้เผยพระวจนะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งซามูเอลก็เป็นผู้วินิจฉัยผู้เผยพระวจนะด้วยย่อมเป็นเส้นทางที่ใครจะไปหาซามูเอลนะครับที่ดาวิดหนีไปด้วยเนี่ยก็ต้องผ่านกลุ่มผู้เผยพระวจนะ ปรากฏว่าคนของซาอูลเนี่ยเมื่อ ผ่าน เข้าไปในบรรยากาศในดินแดนของดินแดนรามาซึ่งเป็นที่ ซามูเอลอยู่และเป็นดินแดนแห่งการเผยพระวจนะเพราะมีผู้เผยพระวจนะอยู่ พระวิญญาณของพระเจ้าก็เทลงมาเหนือ ข้าราชการของซาอูลนะครับที่ กำลังจะไปจับดาวิดแล้วพวกเขาก็เผยพระวจนะร่วมกัน ดังนั้นเมื่อซาอูลรู้นะครับว่าเอ้าส่งคนไปฆ่าดาวิด คนกลับไปเผยพระวจนะกับกลุ่มผู้เผยพระวจนะของซามูเอล ตอนนี้ ใน1ซามูเอลบทที่19ข้อ21นะครับ ซาอูลก็เลยไปเองเลยนะครับ เมื่อพระองค์ไปถึง พระวิญญาณของพระเจ้าก็เทลงมาอีกนะครับทำให้ซาอูลเนี่ย ก็ เผยวจนะด้วยนะครับ พี่น้องดูได้จาก1ซามูเอลบทที่19ข้อที่23นะ แล้วปรากฏว่า ตัวซาอูลนี้ขณะที่เขาเผยวจนะก็มีคนถามนะครับว่าเอ๊ะ ซาอูลนี่เขาเป็นผู้เผยวจนะด้วยหรือ เพราะโดยปกติแล้วตัวซาอูลเองนี่นะครับก็ไม่ได้เอาพระเอาเจ้านะครับที่ผ่านมาเนี่ย แล้ววิญญาณชั่วก็เข้าสิงด้วยจะมา เผยวจนะได้อย่างไร แต่เข้าใจว่าการเผยวจนะเนี่ยเป็นการเผยพระวจนะถึงอนาคต ถึงกษัตริย์องค์ใหม่ และตัวซาอูลก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับเพราะว่าพระวิญญาณลงมาเขาก็ต้องพูดตามพระวิญญาณพูดนะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูใน1ซามูเอลบทที่20ละ1ซามูเอลบทที่20ปรากฏว่า ดาวิดเนี่ย เมื่อหนีจาก นายโยธไปที่รามารามานี่ก็คือสถานที่ที่ซามูเอลอยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยดาวิดก็ออกมาพบโยนาธาน นัดพบกัน ดาวิดก็พร่ำพรรณนานะครับเหมือนกับน้อยใจว่าเขาเนี่ยทำอะไรผิดหรือ เสด็จพ่อของท่านเนี่ยคือโยนาธานจึงพยายามฆ่าเรานะ โยนาธานก็พยายามปลอบใจดาวิดนะครับบอกว่า ไม่เป็นแบบนั้นหรอกเพราะยังไงโยนาธานเนี่ย ก็ จะปกป้องดาวิด แล้วถ้าหากว่าซาอูลเนี่ยเสด็จพ่อของข้าพเจ้าเนี่ยจะฆ่าท่านเมื่อไหร่เนี่ยข้าพเจ้าจะบอกท่านเองเพราะว่าเสด็จพ่อของข้าพเจ้าจะไม่เคยมีอะไรเลยนะที่เป็นความลับนะมีแล้วก็ต้องบอกหมดนะ แล้วก็จากนั้นนะครับ โยนาธานก็เลยทำสัญญากับดาวิดว่าไม่เป็นไรละ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะมีงานเลี้ยงปกติเพราะปกติดาวิดต้องเข้าไปงานเลี้ยงด้วยนะครับเหตุผลก็เพราะว่า ในสมัยนั้นเนี่ยดาวิดถือว่าเป็นลูกเขยละ เมื่อพ่อตากินข้าวนะลูกๆก็ต้องมานั่งโต๊ะเดียวกัน แล้วก็ มากินข้าวด้วยกัน นะอันนี้คือสิ่งที่การกระทำในสมัยนั้นก็เหมือนครอบครัวนะครับโยนาธานก็บอกว่า เดี๋ยวถ้าหากว่า ตัวของ ซาอูลเนี่ย เขาพูดเขาบ่นอะไรเนี่ย ถ้าเขาจะสังหารชีวิตของ ดาวิด โยนาธานบอกว่าเดี๋ยวโยนาธานเนี่ยจะเป็นคนบอกให้เอง ไม่ต้องกังวล จะบอกให้ว่า จะอยู่หรือจะไปจะหนีอย่างไรเขาก็ทำสัญญากันนะครับแล้วเขาทำสัญญากันแบบนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่า ซาอูลเนี่ยจะฆ่าดาวิดโยนาธานจะให้สัญญาณว่า ในวันพรุ่งนี้จะมาบอกเลย เมื่อโยนาธานยิงธนูไปแล้วบอกคนเด็กเก็บธนูว่าจงเก็บธนูอยู่ตรงโน้นแล้ววิ่งไปเถอะก็หมายว่าให้หนีไป หรือว่ายิงธนูไปแล้วบอกเด็กเก็บธนูว่า เก็บธนูแล้วเนี่ยให้วิ่งกลับมาก็หมายความว่าปลอดภัยนะนี่อันนี้คำสัญญาของโยนาธานกับดาวิด คำสัญญาที่2นะครับ โยนาธานก็ทำสัญญากับดาวิดว่า ในเมื่อเขาสองคนรักกันแบบนี้เป็นเพื่อนสาบานกันนะครับพี่น้องดูได้จาก1ซามูเอลบทที่20ข้อที่16ก็ ถ้าหากว่า ในอนาคตหากว่าสองคนมีอันหนึ่ง อันใดที่เป็นไป ก็ขอให้ ดาวิดเนี่ยช่วยเลี้ยงดูลูกหลานโยนาธานด้วย และโยนาธานนะครับก็จะดูแลครอบครัวดาวิดเป็นการสัญญาซึ่ง กันและกัน ก็ปรากฏว่าถึงเวลาจริงๆนะครับโยนาธานก็ นั่งกินข้าวถึงเวลานะกับซาอูลเนี่ยซาอูลก็ถามว่าเอ้า ดาวิดอยู่ที่ไหนล่ะ นะ พี่น้องดูได้จาก1ซามูเอลบทที่20ข้อที่28นะครับโยนาธานก็ โกหกพ่อนะครับบอกว่าอ๋อดาวิดมาขออ้อนวอนเนี่ยไปเบธเลเฮม รู้ใช่ไหมครับเบธเลเฮมเป็นบ้านของครอบครัวดาวิด นะแล้วก็ โยนาธานก็โกหกบอกว่าดาวิดเนี่ยอยากไปถวายเครื่องบูชากับครอบครัวนะก็เลยขออนุญาตที่จะไปเยี่ยมครอบครัวหน่อยนะไม่กินข้าวกับเสด็จพ่อ ตรงนี้ในข้อ30นะครับซาอูลก็โกรธมากเลยนะครับ ตอนนี้ซาอูลโกรธเนี่ยเมื่อก่อนโกรธดาวิดเนี่ยแต่วันนี้ โกรธโยนาธานนะครับซาอูลด่าลูกชายด่าโยนาธานบอกว่าเจ้าลูกของหญิงจอมกบฏและวิปริต ข้าหรือจะไม่รู้ว่าเจ้านะเข้าข้าง ลูกชายของเจสสี ขายหน้าทั้งตัวเจ้าและขายหน้าไปถึงแม่ที่ให้กำเนิดเจ้าด้วย ตราบใดที่ลูกของเจสสีคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ตัวเจ้าหรืออาณาจักรของเจ้าจะตั้งอยู่ไม่ได้ ไปสิไปเอาตัวมันมา และมันต้องตายคือซาอูลเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเซนส์ มีไหวพริบเป็นคนฉลาดนะครับ เพราะตัวซาอูลเนี่ย ก็บอกว่า รู้ไหมว่าดาวิดเนี่ยเป็นถึงขนาดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยตระกูลของเราเนี่ยจะไม่มีอยู่แล้วเพราะวันหนึ่งมาตัวของดาวิด จะมาปกครองเป็นกษัตริย์เนี่ย เราจะไม่สามารถอยู่ได้เลยนะ นี่คือความหมายแบบนี้ไปจับมันมาฆ่ามันก่อนที่มันจะยึด วังยึด ตระกูลของเรา <laughs> เนี่ยนี่คือตัวของ ซาอูลนะครับก็โกรธมากเลยนะครับ ตอนนี้โยนาธานก็ปกป้องดาวิดอีกในข้อ32นะครับว่าดาวิดทำผิดอะไรเสด็จพ่อถึงจะประหารเขานะ จากนั้นนะครับ ซาอูลก็พุ่งหอกใส่โยนาธานที่จะฆ่าเสียนะโยนาธานจึงตระหนักว่าพระราชบิดาทรงเจตนาจะฆ่าดาวิดก็หมายความว่าณเวลาเนี้ยผีเข้าสิงซาอูลนะครับ วิญญาณแห่งการ ฆ่าชีวิตวิญญาณแห่งความตายเนี่ย ก็ ปรากฏว่าสิงซาอูลอย่างเต็มที่ถึงขั้นจะ ฆ่าลูกตัวเอง สุดท้ายนะครับ โยนาธานก็ไปส่งสัญญาณให้ดาวิดเลยว่า ดาวิดหนีไปเถอะ ท่านไม่สามารถอยู่ต่อไปแล้วเพราะว่า เสด็จพ่อจะฆ่าข้าพเจ้าด้วยนะเมื่อข้าพเจ้าปกป้องท่านนะครับ นี่คือเหตุการณ์จบ ด้วย ชีวิตของดาวิดต่อไปดาวิดต้องย้ายไปอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับนะ ก็คือ ชีวิตของดาวิดที่จะต้องไปอยู่ที่ เมืองโนบนะ ก็ ที่พูดแบบนี้ก็อยากจะหนุนใจว่า ชีวิตของเรานั้นมันจะต้องก้าวไปข้างหน้าแต่การก้าวไปข้างหน้านั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกใจเรานะครับจากเบธเลเฮมที่ เล็กน้อยหมู่บ้านเล็กๆไปสู่กิเบอาในราชวังที่ยิ่งใหญ่ จากราชวังที่ยิ่งใหญ่ต่อไปจะต้องไปสู่ในป่าแล้วก็คือการเริ่มต้นที่จะหนีไปหาปุโรหิตเมืองโนบและจากนั้นก็ ชีวิตดาวิดจะเข้าสู่ การเผชิญภัยในป่าการใช้ชีวิต ที่เป็นกษัตริย์ที่ไม่มีราชวัง นะเป็นการฝึกจากพระเจ้านะครับ ก็เป็นข้อคิดกับเราว่าที่ในป่าพระเจ้ายอมรับดาวิดเป็นกษัตริย์ แต่ที่ในวังพระเจ้าไม่ยอมรับซาอูลเป็นกษัตริย์นะอยู่ที่พระเจ้า จะเลือกใครต่างหากนะครับ